วัยเด็กอ่ะที่มันจะกลัวอะไรแปลกๆอะแบบสมัยนี้คือดูดูแล้วมันมันจะเฉยมาก
อ๋อ
แต่ตอนเด็กนี่คือแบบ
Slender Man ปะ
แม่งมีคนแบบคิดว่าแม่งมีมีอยู่จริงจริงๆอ่ะแล้วก็เลยสังหารเพื่อนตัวเองกลางป่าแล้วก็บอกว่าให้ Slender Man มาเอาเลยใครจะมาเอาไอ้เหี้ยก็กู้ภัยโอ้ภาพนี้โคตรตำนานเลย
สองพันสิบสามสองพันสิบสี่เนี่ยเห็นบ่อยมากไอ้ภาพเนี่ย
ตอนเด็กๆนี่คือดูแล้วมันดูมันดูขลังมากเลยนะแต่พอตอนโตแล้วเรารู้ว่ามันมันดูไม่สมส่วนอ่ะมันก็มันก็เลยรู้สึกเฉยๆอ่ะ Five scariest Slender Man
เชี่ยแม่ง
อ้าว
โอ้โอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
มันแล้วมันทำอะไรมึงอะมึงถึงขับรถชน อ่าตูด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 กูเห็นตูดใช่ไหมพอเขาเจอปุ๊บเออเออเออ ยูทูบโอ้ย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  it's the fucking
อ้าว What the fuck man อ้าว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 
เฮ้ย <laughs> มันไม่เหมือนมึงหนี Slender Man เหมือนมึงหนี Iron Golem ไอ้เหี้ย
Herobrine
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เหมือนกัน Herobrine อะไรก็ไม่รู้ Herobrine เราเรื่องเล่าแม่งจริงจังมากเลย มันสามารถสิงเข้าไปในแกะได้นะแกะจะตาขาว ไก่จะตาขาว
เออใช่ใช่
เออ พี่แมทมาพอดีเลย
เดี๋ยวนะตอนเด็กๆมันมีอะไรที่กูกลัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน
อ่าไม่เป็นไรพี่กินไปก่อน I found Herobrine in Minecraft พี อี วู
โอ้โห
โอ้ส แกร์กู
Well, I just got some cobblestone instead.
ไอ้ไอ้
That's what.
หน้าเจี๊ยบ jump scare
เชี่ยเออกูกลัวแล้วกูขอโทษเนี่ยกูกลัวมึงแล้วกูกลัวมึงแล้ว
ไอ้เหี้ย
แปด เอฟ พี เอส
เอ่อนี่น่าจะเป็น
Herobrine
อาร์ ที เอ็กซ์
กูกลัวซอมบี้สองตัวหน้าบ้านมากกว่าเลยเอาจริงๆ
Oh my gosh, I'm sweating, I'm sweating, I'm sweating.
ดูนี่มึงเข้าบ้านทำไม
อู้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 
เออเออแล้วมีดาบ diamond ทิ้งไว้ให้
มึงมีดาบ diamond กลัวอะไร
Herobrine มาตีถือตีมึงด้วยเป็นไงล่ะ กูว่าจอมึงต้องเคยดูมึงเคยดูไอ้คลิปแบบ top สิบสิ่งที่คุณเกลียดที่สุดใน Minecraft ดับเบิลเจนอะไรอย่างเงี้ยวะที่เป็นของคนไทยอะ
สิ่งที่เกลียดที่สุดใน Minecraft อ่ะตอนนั้น
Herobrine มันเอามันไปแล้ว Herobrine กูว่ามึงต้องเคยได้ยินไอ้ไอ้ tale tale ของ Herobrine มีเด็กรัสเซียห้าคนเสียชีวิตจากการเล่น Minecraft อะไรเงี้ยแล้วแล้วหน้าจอ Minecraft อ่ะบันทึกว่าเสียชีวิตโดนสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่า Herobrine เงี้ยและเด็กคนนี้คือเสียชีวิตในชีวิตจริงอะไรเงี้ยห้าคนที่รัสเซียมันไม่ใช่เรื่องจริงอะมันมันแต่งมาเพื่อเป็น Herobrine แต่เด็กสมัยนั้นคือแบบโอ้ Herobrine มีจริง Herobrine ฆ่าเด็ก Herobrine ฆ่าเด็กไม่เล่น Minecraft ไม่ลงเหมืองอะ
เสียงดังเลยครับมันน่ากลัวจะตาย
เสียงทำไมครับน่ากลัวจริง
เออ ตอนเสียง ambient มัน
เกม Minecraft เป็นเกมสุขใสร่าเริง Minecraft ตอนลงเหมือง
ไม่เกี่ยวกับ Minecraft นะแต่ว่าจำสิ่งที่มันน่ากลัวอยู่แล้วแล้วกูรู้สึกว่าปัจจุบันก็ยังน่ากลัวอยู่ก็คือกระสือใน The Eyes Horror Game
อ๋อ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 ไอ้ก่อนคือเรามองว่ามันมันเหมือนจริงมากเลยไอ้เช่นนี่ เจ พี จี ไหมเนี่ย
โอ้โหไอ้กราฟิกเกมอย่างเงี้ยนี่ถือว่าแบบ สวยขาขาดเลยนะ ตอนที่พี่แบบเด็กๆอ่ะ สิ่งที่พี่โตมามันก็คือแบบพวกอ่า Resident Evil Silent Hill ภาคแรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แบบตัวมันจะ
กราฟิกมันกระหล่งโป้งกว่านี้อีกนะเว้ยแต่แบบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนดูภาพดูนะ Silent Hill หน้าตาเป็นไงนี่ฮะ
เห็นไหม
คุณดูครับนี่คือนี่คือต้นแบบ Roblox ครับ
อ๋อ
มึงมึงอย่าอย่าเอาเกมกูไปแปดเปื้อน เราเราเล่นเราเล่นเราเล่นโถ่
คือผมอะแต่มักจะแซว Roblox บ่อยแล้วผมเคยแซวจนกระทั่งแบบไม่มีคนจะมาฆ่าผมผ่านผ่านคอมเมนต์ YouTube อะแบบถ้ามึงว่าเกมนี้มึงตาย
นี่ไงความกลัววัยเด็กกลัวไอ้เด็ก
เฮียเนี่ยกูกูเจอมึงทำงี้
มึงก็ไม่แยกแยะ
เออแยกแยะฮะ
อ่ะ คือถ้าพูด Silent Hill พูดอ่า Resident Evil อ่ะเด็กสมัยนี้ค่อนข้างรู้จักแต่ Parasite Eve ไม่น่า
ไม่ไม่ผมเคยได้ยินอ่าแต่นี่ไงมันก็ดูมันดูเอามันก็ดูมันดูตื่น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 
ดูการเปลี่ยนเปลี่ยนร่างของไอ้ monster ตัวเนี้ยเยี่ยมลาดเลยนะ
อุ้ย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 โอ้โหโอ้ยเธอทูเฟอร์รี่เลย
อันนี้
ตรงตัวไม่เท่าไหร่ตรงตรงหน้า
ปลามันต้องขยาย โอ
เย่
้
โอ้ my god
อุ้ยชี้น่ากลัว
อุ้ย
พี่ผมกลัวนะเนี่ยน่ากลัวนะเนี่ยแบบนี้น่ากลัวนะเนี่ย
เออ เออนึกนึกถึงไอ้นั่นเลยไอ้ไอ้
ฮะ
ฮะฮะไอ้เชี่ย Herobrine ยังเอาเอามึงอยู่อีกนะ
รออ๋ออ๋ออ๋ออืออือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สัตว์ประหลาดในอุลตร้าแมน
บาตันมะ
อ่าใช่บอลตัน
โอ้โห
งวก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 
มันน่ากลัวนะพี่โคตรน่ากลัว
เออ
ดูมันขำดิมัน
โอ้
ดูมันขำดิมันเป็นคน reaction แบบปิมคุงอ่ะ
โอ้
เอฟเฟกต์นี้เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วในหนังปัจจุบันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่เท่มากเลยนะ
ไอ้
มันทำอะไรวะแยกร่างเหรอ
ใช่แยกล่างพี่
หรือว่ามันแบบเคลื่อนที่เร็วมาก
มันทำอะไรจอร์จมันทำอะไร
ซันเดวิสตัน
ไม่ใช่
อ๋อสลิป ว้าว
อันนี้ก็ฝี เดี๋ยวมีผู้รู้อยู่ในใต้คลิปนี้ไอ้ตัวหนึ่งไม่รู้ชื่อว่าอะไรแต่รู้ว่าเป็นม้าลาย
โอ้
ดาด้าดาด้า
โอ้โห
ว่าไงดีวะถ้าถ้าเห็นดีไซน์เฉยๆมันก็ดูตลกแหละ
เออ
อืม
เอ๊ะแต่คิดสภาพดิมีตัวไอ้ตัวส้มจีนเนี่ยแม่งเดินเข้ามา
เออ แล้วมึงปาปืนใส่
หนีปลาปืน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ <laughs> มันจะมันจะบีบคอมึงแล้วอ้าวหายดูดิ
อารมณ์เหมือนไอ้นี่เลยว่ะไอ้อะไรวะ เอส ซี พี อ่ะ
ตูดดำดำดำพอไป
คือเห็นเห็นดีไซน์มันก็ตลกอ่ะตัวจะน่ารักก็ไม่น่ารักจะน่ากลัวก็ไม่น่ากลัวถ้าถ้ามีตัวหนึ่งที่พี่กลัวแต่แต่ไม่ได้กลัวที่แบบเห็นแล้วกลัวนะแต่แบบว่าอ่าเวลาเราเล่นเกมเจอมันหรือว่าไปเจอมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะเออเรา
อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮีย
อืม
อาจจะกลัวก็คือไอ้ตัวที่แบบที่มันนั่งร้องไห้
เออมันชื่อชายกาย
ไอ ไอ
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบวิ่งไล่อยู่แล้วไง
เออ
จำไอ้เกมนี้ได้ป่ะ Cry of Fear
อ๋อโอ
อ๋อ
แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบเราอยู่ในพวกซอกซอยเล็กๆอ่ะแล้วก็มีไอ้ตัว
้
ถือเลื่อยไฟฟ้าวิ่งไล่อ่ะ
ใช่มันน่ากลัวมาก
อ๋อได้จำได้ โอ้โอ้ไม่ใช่นะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเนี่ยฉากนี้เลย
ดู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 
แล้วไม่วิ่งรอด้วยนะ
โอ้โหมันวิ่งน่ากลัว
อ้าว อ๋อไอ้
สิ่งกี้สิ้นหวังมากอะ
ไอ้มึงมึงเกิด
<laughs> มึง panic อะไรขนาดนั้น
ดูดูดูมันยิงไง
เร็วมาก
เอา เอาซะกูหายกลัวเลย
พวกปีศาจสัตว์ประหลาดใน Clair of Fear อ่ะมันน่ากลัวแทบทุกตัวเลยนะ
มันเออใช่ใช่
มัน
เออจริง
ใช่
มีไอ้ที่ผมเป็นแค่ผมคนเดียวหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่า
จริงจริง
ไอ้อะไรก็ตามที่มันเป็นภาพเก่าๆอย่างเงี้ยมันจะน่ากลัวกว่าไอ้ที่มันสมจริงอาร์อาร์โอนิอาร์โอโอนิ
เออ เอออ่ะมันก็จะมีฉากนี้ที่แบบอืมสบตากันแล้วกัน
มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่กลัววัยเด็กแต่ว่าตอนนี้มันตลกหน้ามันเหมือนคนกั้นขำอะ
ไหน
เห็นป่ะมัน ตอนตอนเด็กๆเคยกลัวอะไรที่แบบเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้เรากลัวแต่เรากลัวป่ะตอนเด็กๆพี่เคยกลัวบาร์นี่
เขาไม่
ใครวะ
บาร์นี่ไอ้ไดโนเสาร์ม่วงๆอ่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไงบาร์นี่
I ain't gonna lie, that girl had a big ass though. Everybody say it with me. That ass. That ass. I ain't gonna lie.
ตอนเด็กๆพี่กลัวอยู่นะมันเคยม
โอ
โอ้
้
ี อุ้ยเหี้ย <laughs> มันเคยมีเนี่ยเขามาใส่ชุดแล้วมาออกที่ห้างเด็กๆเขาไปลุมกันนะเขาแล้วคนใส่ชุดเขาเดินมาหาพี่พี่กอดขาแม่แล้วกรี๊ดอะ ตอนเด็กๆกลัวแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วก็เป็นซอมบี้เพราะตอนเด็กๆดู
ซอมบี้
Resident Evil ภาคหนึ่งของพี่นี่คือแบบฉากในตำนานไอ้ฉากที่มันหันหน้ามาของภาคหนึ่ง
รถไฟไอ้รถไฟไอ้นั่นน่ะที่มีหน้า อ๋อไอเพลงนี้
เพลงมันสนุกมากนะนี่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 
อ๋อ
ไอ้นั่นน่ะตอนเด็กไม่กลัวแต่ตอนนี้กลัว
แม่รถไฟบ๊อบอ่ะ
เฮ้ยรถไฟบ๊อบนะต้องมาแล้ว
ขึ้นอยู่ดี
ว้าวนี่พิซซ่าเดลิเวอรี่นี่
Hey. มามโอ้โหไม่ใช่มาม
โอ้โห
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
มึงถามจริงตอนเด็กน่ากลัวมากเลยแต่ตอนโตมันคือ
โอ้โห
เออ
เหี้ยอะไรทีโพสต์ลอยกลางอากาศเรา
Turn ทำไม
Turn around
turn แล้วโอ้โห turn แล้วรู้เลย
อ้าว
Absolutely.
อุ้ย
Of every horror game I have ever of the
สเลนดี้ทับ บี้
เออ
nutsack jump scare.
เออผีที่มาจำสแกร์มึงอะแม่งก็ยังเป็นทีโพสเราได้ความรู้อะไรจากคลิปนี้ครับคุณจอร์จ
อ่า